นี่ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอาแล้วตั้งลองกล้องก่อน
ตั้งนี่อยู่
ลั่นแบบไม่หยุดนะครับ บอกแล้วเหยื่อฝุ่นมันร้าย ไปอ้างอุปกรณ์เยอะ มาแล้ว เอาอีกแล้ว นี่ครับดูครับดูนะครับไปเสียงควานอีกแล้วครับกินต่อเนื่องครับกินไล่คันแล้วตอนนี้จะเก็บแล้วครับ
ว่าโอ้โห
นี่ครับรถถังฝั่งทน ผลงานเหยื่อฝุ่นครับ
ครับนี่
โชว์กล้อง
ยอฝุ่นครับมันร้าย
นี่ครับผลงานเหยื่อฝุ่นนักล่านะครับหน้าบ่อมีจำหน่ายนะครับเอาเติมให้แล้วนะครับ วิธีใช้ก็ตามที่ผมบอกเลยนะครับ เด็ดจริงครับ